วิธีทำตัวหนังสือแบบนี้ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ให้เราไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วไปที่คำว่าสต็อกวิดีโอตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วไปที่ตรงนี้นะคะที่เป็นตารางตะข่ายตะข่ายนี่นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เลือกเลยนะคะ นี่จะเป็นโปร่งแสงนะคะเพิ่มค่ะ พอกดเพิ่มเข้ามาเราจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ให้เราไปที่คำว่าข้อความ ไปที่คำว่าเพิ่มข้อความค่ะ แล้วก็ไปพิมพ์นะคะ พิมพ์สิ่งที่เราต้องการ แม่กบจะใส่เป็นชื่อของแม่กบนะคะ แม่กบนะคะ เป็นตัวใหญ่แบบนี้ไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้มานะคะ อยู่ที่ประมาณ 3 วินาทีพอดี บทส่งท้ายลบทิ้งไปเลยค่ะ พอเราได้ตัวหนังสือมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่คำว่าสไตล์ กดเลยค่ะ ไปที่คำว่าฟอนต์นะคะ ฟอนต์ตัวนี้นะ ให้เราไปเลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ เราชอบฟอนต์ไหน เราก็เลือกเป็นฟอนต์นั้นได้เลยนะคะแม่กบเลือกเป็นฟอนต์นี้นะคะ พอเลือกฟอนต์ไปที่เครื่องหมายถูกตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเราจะเปลี่ยนสี ให้เราไปที่คำว่าเอฟเฟกนะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปแบบสีตัวหนังสือที่เราต้องการได้เลยค่ะ ที่เครื่องหมายถูกค่ะ เสร็จแล้วให้เราก็ขยายนะคะ ขยายให้เต็มแบบนี้เลย ขยายให้เป็นตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ พอขยายเสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ กดบันทึกได้เลย แล้วไปเพิ่มโปรเจกต์ใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วไปที่คำว่าสต็อกวิดีโออีกหนึ่งรอบ แล้วไปเลือกพื้นหลังที่เป็นสีดำตัวนี้นะคะ กดเลือกเลยค่ะ ไปที่คำว่าเพิ่มเลยค่ะ เพิ่มเราก็จะได้พื้นหลังสีดำมาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ให้เราคลิกไปที่พื้นสีดำของเราหนึ่งครั้งจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วให้เราเลื่อนหาคำสั่งแก้ไขค่ะ ไปที่คำว่าครอบตัดค่ะ เลือกอัตราส่วนที่เราต้องการนะคะ อันนี้แม่กบต้องการเป็น9ต่อ16 เลือกเป็น9ต่อ16 ค่ะ เสร็จแล้วไปที่เครื่องหมายถูกเนาะ จะได้มาแบบนี้ กดย้อนกลับมาที่คำสั่งหลักนะคะ แล้วเลื่อนหาคำสั่งอัตราส่วนตรงนี้นะ แล้วกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วไปเลือก9ต่อ16 ของ TikTok แบบนี้เลยนะอ่ะเลือกเลย พอได้9ต่อ16 แบบนี้ไปที่เครื่องหมายถูก บทส่งท้ายลบทิ้งค่ะ แล้วทีนี้ให้เราเลื่อนหาคำสั่งภาพซ้อน เพิ่ม overlay ค่ะ เลือกรูปที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ เข้ามานะคะ เลือกรูปตัวหนังสือที่เราทำเมื่อกี้เข้ามากดเพิ่มเลย เราก็จะได้แบบนี้ เราก็มาใช้ 2 นิ้วของเราขยายนะคะ ขยายเอาขนาดตามที่เราต้องการได้เลย พอเราได้ตัวหนังสือแบบนี้แล้วนะคะ กดย้อนกลับค่ะ ไปที่คำว่า Effect ค่ะ ไปที่คำว่า Effect Video แล้วเลื่อนหาคำว่า Celebrate แล้วไปเลือกเอฟเฟกที่มีชื่อว่าประกายสีทองตัวนี้นะ แล้วไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดย้อนกลับอีกหนึ่งครั้ง ไปที่คำว่า Effect Video อีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วไปที่คำสั่งประกายไฟ ให้เราไปเลือกคำว่าดาวตกนะคะ กดเลยค่ะ ดาวตกแบบนี้ไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ และให้เราไปที่คำว่าวัตถุนะคะ ไปที่คำว่าทั้งหมดค่ะ ไปที่เครื่องหมายถูกอีกหนึ่งครั้งนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วกดย้อนกลับอีกหนึ่งครั้งกดย้อนกลับไปที่คำสั่งหลักเลยนะคะ แล้วเลื่อนหาคำสั่งระบบเสียง ไปที่คำว่า Effect ไปที่คำว่าการเปลี่ยนแปลง เลื่อนหาคำสั่งวูพร้อมเสียงสะท้อนนะคะ กดบวกเลยค่ะเห็นไหมเราได้เสียงวูมาแล้วทีนี้มาดูค่ะ ทีนี้เราจะมาตัดเสียงวูตรงนี้ออกนะคะ เห็นไหมเนี่ยลดลงมาค่ะ แล้วเลื่อนตรงวูไปเลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ แล้วคลิกไปที่ภาพซ้อนของเรานะคะ ไปที่คำว่า Animation แล้วเลื่อนหาคำว่าหมุนซ้ายแบบนี้นะ เสียงกับตัวหนังสือของเราต้องกระแทกมาเท่ากันนะคะ แล้วไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ แล้วไปที่คำว่า Effect อีกหนึ่งครั้งนะคะ ไปที่คำว่า Effect Video ไปที่คำว่าบิดเบือน แล้วไปเลือกคำว่าคลื่นน้ำหนึ่งอันนี้นะ คลื่นน้ำหนึ่งเลือกเลยค่ะ เราก็จะได้คลื่นน้ำหนึ่งแบบนี้มา แล้วไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ แล้วไปที่คำว่าวัตถุนะคะ แล้วไปที่คำว่าทั้งหมด ทั้งหมดนะคะ หมายถูกค่ะ ทีนี้น้ำของเรา ถ้าเราไม่ปรับน้ำลง เราก็ต้องปรับตัวหนังสือขึ้นนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวแม่กบจะปรับตัวหนังสือขึ้นนะคะ กดย้อนกลับค่ะ แล้วไปที่คำว่าภาพซ้อนของเราเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะมาปรับตัวหนังสือเราขึ้นนิดนึงนะคะ คลิกไปที่ภาพซ้อนของเราแล้วเลื่อนขึ้นค่ะ เลื่อนขึ้นให้ชิดประมาณนี้นะ เรียบร้อยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบเทคนิคการตัดต่อ อย่าลืมกดหัวใจ เม้นไลค์แชร์ กดติดตามแม่กบไว้ แม่กบมีคอร์สสอนฟรีด้วยนะ ใครสนใจเม้นคำว่าสนใจได้เลยจ้า